วันนี้เนี่ยผมจะได้ไปคุยกับ Content Creator ที่ชกมวยได้นิดหน่อยครับ ทำไมอ่ะ
โอ้ยฝรั่งรัสเซียมันโหดที่เนี่ย
เจ็บใช่ไหม
โอ้มันต่อยกันหน้าแตกหมดทุกอาทิตย์เตะกันยับลอกกันเละ
คุย เอาสักท่าสัก step ที่รู้สึกว่าอันนี้คือทางถนัดของเราให้คนดูเขาได้เรียนรู้ไปด้วย สมมุติว่าเย็บขึ้นมาฮึบ
แล้วเราเพิ่มหรือว่าอาบาคัตก็ได้
ชื่อของสินสมุทรเนี่ยโอ้โหคนไทยทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเลย
อันนี้จริงผมแค่อยากไปต่อยแค่ครั้งเดียวผมไม่ได้อยากเป็นแชมป์หรอก
น้องๆที่กำลังชกมวยอยู่แล้วอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากเนี่ยแล้วอยากหันมาทำคอนเทนต์เนี่ยอยากแนะนำว่ายังไง
เดี๋ยวนี้เขาดูที่กระแสคุณมีผู้ติดตามหรือเปล่าคุณดูในโซเชียลหรือเปล่าคนที่มีติดตามเยอะๆเขาอยากให้ต่อยมากกว่าอีกนะ
อืม
นี่หาดยินยอมพี่
หัดยิน
ยินยินยอม
ยินยอมแปลว่ายอมทุกอย่าง
พาใช่พาทรงพาสาวพาแฟนมายินยอมแน่นอนที่นี่
เฮ้ย
นี่คนตกปลาเนี่ย
เนี่ยคนตกปลาใช่ไหม
นั่งมาประมาณสามวันแล้วยังไม่ได้เลยทุกคน